ชัดเจนแล้ว 17 เมษายน 64 หลังจบเราชนะรัฐบาลต่ออีกมาตรการเตรียมตัว ประกาศชัดไม่ล็อกดาวน์สวัสดีค่ะทุกคนกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนไทยทั่วประเทศนะคะ ก็มาพบกันในวันที่ 17 เมษายน 64 นะคะ และก็เช่นเคย ทางช่องมาแจ้งข่าวมาอัปเดตข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งหลังจากเมื่อวานนะคะ มีการประชุมสบคชุดใหญ่นะคะ นายกรัฐมนตรีก็ได้ออกมาแถลงนะคะว่าไม่มีการล็อกดาวน์นะคะ ซึ่งหลังจากนี้นะคะ รัฐบาลก็มีการเล็งออกอีกหนึ่งมาตรการนะคะ จะเป็นมาตรการอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันค่ะและก่อนจะไปรับฟังข่าวสารนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะคะ ซึ่งท่านจะได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปฟังข่าวสารพร้อมๆกันเลยค่ะ รัฐบาลเล็งใช้คนละครึ่งกระตุ้นเศรษฐกิจหลังเกิดการระบาดโควิด-19 ระลอกใหม่ พร้อมออกมาตรการใหม่กระตุ้นการใช้จ่ายกลุ่มคนรวย ยืนยันไม่มีการเยียวยาโควิดล็อต 3 เหตุไม่มีมาตรการล็อกดาวน์ โดยมาตรการจะออกหลังสิ้นสุดโครงการเราชนะในเดือนพฤษภาคมนี้จากความคืบหน้ามาตรการเยียวยาโควิด-19 ซึ่งทั้งมาตรการเราชนะและม33 เรารักกัน กำลังจะสิ้นสุดโครงการในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ และคนละครึ่งเฟส 2 ก็จบไปแล้วเมื่อสิ้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ขณะที่ประเทศไทยกำลังมีการระบาดของโควิดระลอกใหม่ ที่หลายฝ่ายจับตาดูว่ารัฐบาลจะออกมาตรการเยียวยาโควิดระลอกใหม่ออกมาอีกหรือไม่นั้นแหล่งข่าวยืนยันจากทำเนียบรัฐบาลซึ่งก็ได้เปิดเผยในวันที่ 16 เมษายน 2564 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เป็นประธานการประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหารือถึงสถานการณ์เศรษฐกิจและเตรียมมาตรการในการดูแลเศรษฐกิจหลังโควิด-19 ระบาดรอบใหม่โดยมีผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประกอบด้วยกระทรวงการคลังสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สำนักงบประมาณเป็นต้น เนื่องจากรัฐบาลไม่ได้ออกมาตรการล็อกดาวน์ ฉะนั้นมาตรการในการดูแลเศรษฐกิจจึงไม่ได้ออกมาในลักษณะการเยียวยาเหมือนที่ผ่านมา แต่จะเป็นการกระตุ้นให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจด้านการใช้จ่ายอย่างต่อเนื่อง โดยระยะเวลาที่จะนำมาตรการมาใช้นั้นจะไม่ใช่ในระยะนี้ เนื่องจากรัฐบาลยังคงมีมาตรการกระตุ้นการใช้จ่ายผ่านโครงการเราชนะ ซึ่งจะสิ้นสุดโครงการในปลายเดือนพฤษภาคมนี้ ดังนั้นมาตรการใหม่ที่จะออกมาน่าจะเป็นช่วงหลังจบโครงการดังกล่าวแล้ว สำหรับมาตรการที่น่าจะออกมาใหม่จะเป็นโครงการที่เคยนำมาใช้แล้วในระยะที่ผ่านมา ซึ่งก็คือโครงการคนละครึ่ง โดยโครงการนี้ถือว่าเป็นที่ยอมรับจากประชาชนเป็นอย่างมาก โดยนอกจากรัฐบาลจะใส่เงินเข้าไปในระบบส่วนหนึ่งแล้ว ยังมีเม็ดเงินที่นำออกมาใช้ในฝั่งของประชาชนเพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากขึ้น นอกจากนี้ยังจะมีโครงการใหม่ที่กระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายสำหรับผู้มีรายได้ปานกลางและรายได้สูงอีกด้วย และนี่นะคะก็เป็นข่าวสารการอัปเดตนะคะ หลังจากมีการประชุมศบคชุดใหญ่เมื่อวานนี้นะคะ ก็ยืนยันแล้วว่าไม่มีการล็อกดาวน์นะคะ จึงไม่มีการเยียวยาแจกเงินรอบที่3นะคะ พ่อแม่พี่น้องก็ ต้องช่วยเหลือตัวเองกันแล้วนะคะ สู้ๆค่ะ แต่ในโครงการคนละครึ่งเฟส3นะคะ ตามที่ข่าวออกมาก็จะมีออกมาอย่างแน่นอนนะคะ หลังจบโครงการเราชนะนะคะ ก็อย่าลืมติดตามข่าวสารกันไว้ค่ะ ซึ่งทางช่องก็จะมาแจ้งความคืบหน้าตามลำดับค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าหากเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ